เวลาเลยครับหอกเวลาอยู่ด้วยฮนะหอกเวลาห้านาทีนะจะไปนบนชานไม่ทันเลย โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจขบวนที่85 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตส,สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในงานามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะิงจอดรอเวลาออกอยู่นะครับ เวลาออกมันโป่ง3ามทุ่มสิตอนนี้เข้ามาตอนสามทุ่มพอดีเปะ๊ะด้วยขออภัยนะเข้ามาดอนสามทุ่มสิบอจอดรถได้เป๊ะมากเลยครับทายขระบวนเสมอขอบชานชาลาเป๊ะเลย ตามเวลานะครับหลังจากจอดรอเวลามา5นาที